อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาแบบที่2นะ ก็คือใช้ผ้า ลายอะไรก็ได้ ไม่ใช่ลายอะไรก็ได้ ซื้อร้านเราจะน่ารัก นั่นแหละ อันนี้คือลายที่2นะคะ เมื่อกี้จะเป็นลายนี้เนาะ แบบที่1จะเป็นลายนี้ แบบที่2ก็จะเป็นลายสีชมพูเขียวส้มอะไรอย่างนี้น่ารัก ผ้าเบาๆนะคะ แล้วก็ เอาด้านนี้เนาะ คือมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่า เป็นแบบอื่นอย่างนี้นะคะ ที่แบบเราทำบ่อยๆเลยอะ ง่ายๆ ติดหมุดไปเลย อย่างนี้นะคะ มันก็จะได้แบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะเอาอันนี้ใช่ไหมคะ ปึ๊บ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นเหลี่ยม มันจะไม่สวย แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วอันเนี้ยคือมันเป็น อะไรอะ จะบอกว่าอะไร เป็นทรงหน้าให้เราอะ ดูดิ โค้ง ติดเข็มกัดไปนะคะ ข้างหลังตวัดมันไป ก็ทำให้มันดูโค้งๆ รู้จักชื่ออะไรนะ ที่เป็นดีไซเนอร์อินโดอ่ะ เขาชอบคุมอะไรแบบเนี้ย แบบดูง่ายๆ อะไรเงี้ยเนาะ หน้าหนาวหน้าหนาว แต่งตัวแบบเยอะๆ อะไรอย่างงี้ แต่ว่าความผมแบบดูเบาๆ อะไรเงี้ยเนาะ ก็คือข้างนี้มันจะเหลือยาวบืดเลยใช่ไหมเนี่ย ดูสิ แล้วก็หยิบมาเลยค่ะ อย่างนี้นะ เราเป็นอะไรกับการตัดแบบคือแบบจะใช้สูตรแบบถ้าผ้ามันเหลือยาวอะไรเงี้ย ก็คือจะใช้เป็นการตวัดขึ้นไปเงี้ย ถ้า อันนี้แบบ หนึ่งครั้ง คือแบบบางคนจะแบบครั้งเดียวจบก็ได้ แต่บางทีอ่ะ ถ้าผ้ามันเหลือยาวเกินไปอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะตวัดได้หลายทีนะ อันนี้ตวัดหนึ่งทีก่อน นี่ ดูหน้าเล็กด้วย นะ แล้วก็ อันนี้คือตวัดทีนึง มันก็ไม่ได้เหลือยาวอะไรหรอก แต่ว่าถ้าเราจะ2ทีก็ได้ค่ะ 2ที 3ที อะไรเงี้ย ก็ติดไป ก็ระวังแทงหนังศีรษะกันด้วยนะคะ เนี่ย ก็แล้วแต่เราต้องการความสั้นยาวของ ไอ้ผ้าฝั่งนี้ยังไงเนาะ แบบที่2ค่ะน่ารัก ถ้าตรงนี้เรากลัวมันปลิว เผื่อแบบแต่งตัวสวยแล้วนั่งวินมอไซค์อะไรเงี้ยเนาะ เผื่อมันจะแบบ <laughs> ผิว
Hi, this is Janet. And I'm Sonia.
แล้วก็ติดไว้
And today we have a new song for you.
นี่ค่ะแบบที่ 2
Prepared by Warun Nada called She Said. Hope you enjoy.
แบบที่2 โอเคไหม ข้างหลังกลัวเห็นคอเราก็ต้องค่อยๆดึงมันนะ เรียบร้อยค่ะ เจอกันแบบที่3เนาะ บ๊ายบาย ง่ายไหม?